สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งาน Eat in Osaka นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่ซีคอนบางแคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศภายในงานกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะเข้ามาด้านแรกก็จะเป็นเอ่อเป็นแบบว่า ขนมนะครับ มีหลายไส้นะ ขนมปังไส้ครีมนมสดนะ อันนี้น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราจะพาเดินดูทีละร้านนะว่าแบบแต่ละร้านมีอะไรบ้าง อยู่ตรงข้ามกับเอ่อมูจินะครับ อันนี้ก็จะเป็นมันญี่ปุ่นนะครับ มันญี่ปุ่นเผา เนี่ยถั่วแดง วัวนี่น่ากินมากเลยเนี่ย มีชาเขียว มีชาเขียวไส้ฟักทอง มันม่วง เอ่อ มะพร้าว ถั่วเหลือง ถั่วแดง งาดำอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ชิ้นละยี่สิบห้าบาท สามสิบบาทแล้วนะครับ แล้วแต่ว่าสนใจแบบไหน ฝั่งด้านนี้ โหนี่ ก็จะเป็นของทอดเสียบไม้สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ไม้ละสิบบาทเท่านั้นเองนะทุกคน มีแบบเยอะแยะเลยนะครับ ก็คือมีทั้งแบบปูอัดมีเอ่อเต้าหู้ปลาอะไรแบบนี้นะครับ เยอะแยะ สามารถที่จะ มาเดินช้อปปิ้งได้นี่เขาจะอยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่งนะครับเฮ้ยอยู่ชั้น G เดินเข้ามาก็จะเจอเลย <laughs> ไม่แน่ใจว่าอยู่ชั้นอะไรนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยเมลอนนะครับ มีเมลอนสมูทตี้นะครับเนี่ยมีเมลอนแบบหลากหลายสายพันธุ์เลยนะ มีแบบว่าสองลูกหนึ่งร้อยบาท มีเป็นแบบเมลอนสดทำเป็นแบบกล่องเล็กห้าสิบบาท กล่องใหญ่เก้าสิบบาท สองกล่องอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ร้านถัดมาเป็นร้านผลไม้นะครับ แล้วก็มีแบบเนี่ยสมูทตี้เป็นแบบเมลอนสมูทตี้น่ากินมากเลยนะ เขาก็จะมีแบบหลากหลายให้เราเลือกนะว่าเราชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนครับ เมลอนปั่นอะโวคาโดปั่นแบบนี้นะครับ มาฝั่งด้านร้านนี้ ร้านนี้จะเป็นซูชินะครับ นี่เป็นอาหารทางเอ่อญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นละสิบบาทนะ อยู่ด้านหน้าก็มีชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาท โน่นแบบเยอะแยะเลยถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ ร้านเขาจะอยู่ตรงนี้เลย ร้านอยู่ด้านหน้าของมูจินะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเราเดินถัดไป ร้านถัดไปก็นี่เลยจะเป็น ร้านขนมเค้กนะครับ นี่น่ากินมาก อืม ขนมเค้ก นะสามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้สี่สิบห้าบาท เดี๋ยวดูดูดูนี้อ๋อ อันนู้นด้านนู้นสี่สิบห้าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเค้กเนี่ยสามชิ้นหนึ่งร้อยสามชิ้นหนึ่งร้อยบาท ชิ้นละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะทุกคนเนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย มีหลากหลายเลยนะ มีแบบ มีเครปเครปก็น่ากินโหซื้อเป็นซื้อเป็นก้อนไปเลยดีไหม <laughs> สามชิ้นสามชิ้นหนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวเราเดินชม บรรยากาศกันอันนี้จะเป็น ซีฟู้ดเอาท์เลทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านผลไม้นะโอ้โหมีสตรอเบอรี่ มีเป็นแบบองุ่นส้มโอโน่ ใหญ่มาก อุ้ยองุ่นอันนี้ก็น่ากินมากสตรอเบอรี่กล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท โหใหญ่มากเลย น่ากินมาก มา ด้านนั้นก็เป็นทางเสื้อผ้าเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นขนม เนยกรอบอะไรแบบนี้นะครับด้านนี้ก็ประมาณนี้อันนี้จะเป็นของใช้นะครับ มีเป็นแบบโซนของใช้โซนของกินต่างๆเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ โอ้นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับเนี่ยด้านนี้ด้านนี้ ร้านอาหารญี่ปุ่นน่ากินมาก เฮ้ยมีแซลมอน นี่มีแบบ ของแซลมอน มีข้าวปั้นซูชิอะไรต่างๆนะครับ นี่เลย ไป เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศคร่าวๆในงานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเขามีเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นอะไรอันนี้จะเป็นแบบพวก ปูอัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สาหร่ายลูกสาหร่ายพวงองุ่นก็มีนะเนี่ย อืมน่ากินมาก สาหร่ายพวงองุ่นยำปลาดุกฟูมันญี่ปุ่นนะครับ นี่ หลากหลายหลากหลาย อ๋อร้านเขาก็ มาขายแบบออกแนวอาหารญี่ปุ่นสลับกับอาหารทั่วๆไปด้วยนะครับ ด้านนี้มีร้านทาร์ตไข่สูตรฮ่องเต้ ทาร์ตไข่ สูตรตำรับจากฮ่องกงนะครับชิ้นละสิบบาทสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นนะครับสามารถที่จะมาช้อปปิ้งได้เลยตรง ตรงเอ่อทางเข้าเลยนะ เวียนนี้ก็มีนี่ขนม โอ้ อันนี้เป็นแบบเป็นกล่องนะเป็นเค้กครับสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยเหมือนกันเนี่ยมีแบบชิมให้ชิมอยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ยเค้กมะพร้าวน่ากินนะเดี๋ยวเราต้องมาจัดนะเดี๋ยวเราจัด ไป ลองชิมกัน มีเค้กหลากหลายเลย อุ้ยอันนี้ก็มี นี่ อืมเยอะมาก ของกิน <laughs> ดูดิฝอยทองเค้กฝอยทองก็น่ากินนะทุกคน เนี่ย อืม โหเยอะมากเลยอะของกิน มาด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสตรอเบอรี่นะครับมีอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดน้ำผึ้งนะเนี่ยอะโวคาโดน้ำผึ้งอยู่ด้านหน้า อะโวคาโดหลายพันสตรอเบอรี่อบแห้งสตรอเบอรี่สดอย่างนี้สตรอเบอรี่ฟองดูอยู่ด้านหลังนะครับเขากำลังทำอยู่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ฟองดูได้นะครับ นี่ด้านนี้ก็นี่ กำลัง จัดการทำอยู่นะครับ ด้านนี้ก็มีขนม นมเนยต่างๆเดี๋ยวเราไปดู ด้านนี้มีอะไรอีกเพิ่มเติมก็จะเป็นแบบ โอ้ โอบันยากินะครับไส้สตรอเบอรี่ชิ้นละหกสิบบาทสองชิ้นหนึ่งร้อย ไส้มันม่วงก็มีสองชิ้นหนึ่งร้อยเนี่ยมีแบบหลายแบบเลยนะ สนใจก็ มาที่งานได้นะครับเริ่มวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้นะครับโอ้ยด้านนี้แบบว่าน่ากินมากเลย อืมครับสี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ เนี่ย ด้านนี้ก็เป็นของทอดนะครับเป็นของทอด เอ่อเป็นแซลมอนนะครับเนี่ยม่อนย่าง ม่อนย่างไม้ละสามสิบบาทนะครับ ข้าวกล่องเทริยากิแซลมอนหนึ่งร้อยเก้าบาท โอ้ยน่ากินมากเนี่ยปลาซาบะเจ็ดสิบเก้าบาทหมูเจ็ดสิบเก้าบาท อันนี้นะฮะ พร้อมรับประทานเฮ้ยด้านนี้ก็มีที่นั่งให้แบบ นั่งกินด้านข้างด้วยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยด้านนี้ ก็คือซื้อมาปุ๊บแล้วก็มานั่งด้านข้างนี้ได้เลยนะด้านหลังก็มีที่นั่งเยอะแยะเลย เนี่ย ร้านนี้ อลังการมากคนก็มาเอ่อมุงซื้อกันอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้าวไม่แพงด้วยนะมีดองกุ้งมีแบบข้าวคลุกปลาแห้งอะไรนะครับกล่องละห้าสิบบาทเท่านั้นเองราคาไม่แพงเท่าไหร่ เนี่ยมาดูด้านนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ นี่ไง เนยจังแซลมอนนะครับเขาจะมีแบบเป็นกล่องนะอืมอ๋อเป็นกล่องร้อยห้าสิบบาทเนี่ย เยอะแยะเลย พอซื้อจากด้านหน้าแล้วนะครับสามารถที่จะไปนั่งทานด้านหลังได้นะครับอันนี้ นี่ มีแบบข้าวปั้นมี มีแบบ ดองแซลมอนดองกุ้งด้วยนะครับร้อยห้าสิบเก้าบาทถ้าดองแซลมอนเนี่ยสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะนี่อยู่ด้านหน้า ด้านนี้ก็จะเป็นกิมจินะครับกิมจินำเข้าจากทางเกาหลีเลยนะครับทุกคน อ่าพาไปดูด้านนี้เพิ่มเติมโอ้ยดูไปก็น้ำลายไหลไปนะหิว <laughs> ชอบชอบกินแบบ อะไรแบบนี้นะ แซลมอนเนี่ยเป็นแบบ ตัวยงเลยกินแซลมอนเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ข้าวโพดครับร้านไอคอนนะครับสามสิบห้าบาทมีแบบหลายรสนะรสหวานรสชีสโนริสาลายรสหวานชีสรสบาร์บีคิวอะไรแบบนี้ครับนี่เลย ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ ร้านไอคอนนะครับ อืม บรรยากาศภายในงาน ซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับด้านนี้โอ้ขีดละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ซี่โครงหมู น่ากินมากอะ เนี่ยขีดละหกสิบบาท มาดูฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้มีอะไรอีก อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบว่าชาบูเสียบไม้นะครับเนี่ยชาบูเสียบไม้ไม้ละสิบบาทนะครับสามารถเลือกได้หลายอย่างเลยนะมีทั้งแบบลูกชิ้นมี เนื้อหมูเนื้อกุ้งอะไรแบบนี้นะครับก็คือไม้ละสิบบาทเลือกเลือกเลือกแล้วก็ทำเป็นชาบู เนี่ยเขาก็จะทำเป็นชาบูใส่ไปในไม้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ทั้งหมดนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับงานที่เป็นงาน อาหารเทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับ โอ้ยของกินเยอะมากเลยนะอันนี้น่ากินมากเดี๋ยวก็เดินไปดู เดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่านะครับว่าเราจะไปช้อปปิ้งอะไรดี เอ่อ เนี่ยเค้กตรงนั้นก็น่ากินตรงอาหารญี่ปุ่นก็น่ากินน่ากินทุกอย่างเลย อืม ถ้าใครสนใจก็เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าได้นะครับลงภาษีเจริญนะครับออกประตูสองแล้วก็เดินเข้ามาในห้างนะครับก็จะจัดงานเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ อ๋อเนี่ยร้านนี้แบบ คนยังอยู่เลยนะ เป็นแบบว่าอาหาร อาหารญี่ปุ่น อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยบาทแล้วแต่นะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศภายในงานทั้งหมดนะครับทุกคนอยู่ตรงข้ามกับร้านมูจินะ ที่ภาษีเจริญนะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับด้านนี้ อันนี้คือมาสคอตนะครับ งาน Eat in Osaka นะครับนี่คือเขาจะมีเป็นมาสคอตอยู่ตรงนี้นะมาสคอตของเขามาสคอตตัวตลกแห่งเมืองโอซาก้านะครับ ก็เคยเป็นมาสคอตของร้านอาหารในย่านโดทงบุริที่มีชื่อเสียงนะครับ เออเนี่ย เขา เป็นเอ่อมาสคอตที่แบบทำให้นักท่องเที่ยวเห็นภาพนะครับนี่ดูดูบรรยากาศ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าแล้วก็มาช้อปปิ้งสินค้าต่างๆได้เลยนะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ